ครับ ดินแดนล้านนาในโบราณนั้นนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาปู๊นนะครับ เมืองจีนมันนะครับ แถมยังมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้อาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ ตี้อาศัยหลักๆ อยู่ในแคว้นนี้นะครับ ใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ แล้วภาษาอู้นั้นมันก็แตกต่างกั๋นไปนิดๆ แหละ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องนะครับ อันภาษาเขียนนั้นน่ะมันก็อย่างว่านะครับ มันหลายเผ่าพันธุ์นะครับ บางตี้เปิ้นก็เขียนอย่างนึ่ง นิยมเขียนอย่างนึ่ง บางตี้ก็นิยมเขียนแถมแบบนึ่ง มันก็ เฮาจะไปว่ากั๋นบ่ได้นะครับ เฮามา มันมาเถิงปัจจุบันรุ่นหลาน รุ่นเหลน รุ่นโหลน อะหยังหมดแล้ว แล้วมันก็อย่างว่านะ มันสืบทอดกั๋นมาเนาะครับ เฮาก็ว่ากั๋นไปนะครับ เฮาก็หยวนๆ กั๋นไปนะครับ วันนี้เฮาจะมาวิเคราะห์กำว่ากุมารนะครับ กั๋มมาร ก๋ำมาร กุมาร ก๋ำมาร อะหยังหมู่เนี้ยนะครับ เอามาว่าผ่อเลยนะครับ มากำแรกนะครับ อันกำว่ากุ๋มมารนะครับ เฮาว่าอันบางตี้เปิ้นก็ว่ากุ๋มมารนะครับ กุ๋มนะครับ กุ๋มนะ กุ๋มนะ กุ๋มแล้วก็มารนะครับ กุ๋มแล้วก็มาร มันมีสองพยางค์นะ สองพยางค์ เฮาก็ใจ๊ตั๋วมะซ้อนกั๋นอย่างอี้นะครับ กุ๋มนะ อันบนนั้น อันตั๋วกะ ไม้กุ สะกดด้วยตั๋วมะ ตั๋วบนนะ กุ๋ม แล้วก็มาร ตั๋วแร่ง ตั๋วมัน แถมพยางค์นี่ก็มาร ตังหลังนี่ก็ หันก่อ ไม้ก๋านะ สะกดด้วยตั๋วนะ หรือตั๋วละ หรือตั๋วนะ ก็สุดแล้วแต่ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็อันเนี้ยพอเขียนได้แล้วนะ กุ๋มมารนะครับ อันนี้กุ๋มมารนะครับ หันก่อ บางตี้เปิ้นก็ว่า ก๋ำมารนะครับ บางตี้ก็ก๋ำมารนะครับ ก๋ำนะครับ ก๋ำนะครับ บางตี้เปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะ หันก่อ ก๋ำมารนะครับ เนี่ย สะกดด้วยตั๋วนะ เปิ้นก็บ่ถือกั๋นนะครับ อาจจะใจ๊ตั๋วละ ตั๋วนะ สะกดมันก็เป๋นภาษาเขียนของจาวล้านนาตี้ผ่านๆ มานะครับ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ จะกุ๋มมารหรือก๋ำมารมันก็อันเดียวกั๋นนั่นนะครับ หันก่อ อันคือมันมาจากภาษาบาลีกำว่าอย่างอี้นะครับ กุนะครับ กุมานะครับ กุมาละนะครับ หันก่อ อันนี้กุมาละนะครับ อันจากกำบาลีเปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ กุมาละนะครับ บางตี้เปิ้นจะเขียนว่ากุมารนะครับ กุมารก็สุดแล้วแต่นะครับ อันบาลีนะ กุมาละนะครับ กุมาละนะครับ อันบางตี้เปิ้นก็เขียนว่าอย่างอี้นะ กุมารนะครับ กุมารจะกุมมารหรือกุมาร หรือกั๋มมาร มันก็สุดแล้วแต่นะ เปิ้นนิยมเขียนกั๋นมาอย่างอี้นะครับ ก็เขียนกั๋นได้หลายแบบนะ ก็หยวนๆ กั๋นไปนะครับ อันทีนี้นะ เฮาจะเอามาขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ครับ ทีนี้มันจะยากต๋อนนี้นะครับ เพราะว่าภาษาล้านนาเฮานั้นมันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ มันบ่มีใผใจ๊แล้วนะครับ คนฮู้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ เปิ้นก็ฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ ก๋านปริวรรตภาษาอันล้านนานั่นน่ะ มีกระทำได้อยู่สามแบบนะครับ ต๋ามหลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นบอกว่ามีสามระดับ ระดับตี้นึ่งนั้นนะ คือแบบตี้นึ่งนั้นนะครับ เปิ้นจะใจ๊ไว้เขียนเอาบันทึกนะครับ หลักศิลาจารึกหรือเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ แล้วก็อันเฮามาอู้เถิงแล้วนะครับ เฮาจะมาอู้เถิงแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองคือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาเนี่ยนะครับ แล้วก็ประกอบกำคือแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ ก็เวลาอ่านนั้นน่ะก็หื้ออ่าน หื้อนึกเสียว่าเป๋นอักขระล้านนาก็แล้วกั๋นนะครับ ก็จะต้องอ่านไปอย่างอั้นนะครับ เฮาลองมากอยแล้วนะครับ แบบตี้สามแล้วก้อยอู้กำนะครับ ตั๋วกุมมารนะครับ กุมมารก็ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกอไก่นะครับ ยืมนะ ไม้กุนะครับ ไม้กุกับสระอุนะครับ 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 ตั๋วมะซ้อนมะ หันก่อ มะ มะกับมะสองตั๋วนะครับ ตั๋วมะมะสองตั๋ว หันก่อ ไม้ก๋านะครับ สระอานะครับ สะกดด้วยตั๋วละนะครับ รอเรือนะครับ เนี่ยได้แล้วนะฮะ อ่านว่ากุมมารนะครับ บ่ใจ้กุมมารนะครับ อันกุมมารนะมันไทยนะ มันต้องนึกเสียว่าไอ้ตั๋วนี้เป๋นตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะมันก็ต้องอ่านว่ากุ๋มนะครับ กุ๋มแล้วก็มารนะครับ อันนี้กุมมารนะฮะ บางตี้เปิ้นก็ บางตี้เปิ้นก็ใจ๊ว่าก๋ำมารนะครับ ก๋ำมารก็เอาตั๋วกะกับกอไก่นะ ตั๋วกะก็ไม้ซัดก็ไม้ผัดนะครับ ตั๋วมะสองตั๋วก็มะมะนะครับ มะซ้อนมะก็มอม้าสองตั๋วนะครับ ไม้ก๋าสระอาเนี่ย ตั๋วนะ หันก่อ สะกดด้วยหางนะก็ ไอ้เหี้ย เปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะฮะ ก๋ำมาร หันก่อ อันแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามเปิ้นเขียนว่ากุมารนะครับ กุมารนะครับ กุมารนะฮะ กุมารนะครับ กุนะครับ มารนะครับ ตั๋วมะกับไม้ก๋าตั๋วละ หันก่อ อันเนี้ยได้เลยหันก่อ กุมารนะ บางตี้เปิ้นก็กุมาร บางตี้ก็ก๋ำมาร บางตี้ก็กุมมารนะครับ ก็สุดแล้วแต่เปิ้นจะเขียนนะครับ ก็ก๋านเขียนก็มันมีหลายแบบ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงปริวรรตแบบตี้สามแล้วครับ ปริวรรตแบบตี้สาม หลักก๋านก็คือนะครับ หลับต๋าเหียนะครับ ฟังเอาภาษาล้านนาตังบน เปิ้นออกเสียงอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปอย่างนั้นนะครับ หันก่อ อันตั๋วแรกนะ กุมมารนะครับ เฮามาผ่อเลยนะ กุมมารนะครับ อันนี้กุมอะหยังนะครับ อันนี้มันกุมนะครับ อันนี้มันกุมนะครับ กุมนะ กุมมันต้องใส่ไม้จัตวานะครับ หันก่อ กุมนะครับ กุม อันตั๋วกอไก่นี่เป๋นอักษรก๋างในภาษาไทย ผันในกู้เสียงนะ กุม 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 กุมนะ กุมนะ กุม มารนะครับ มาร มารก็เอาภาษาไทยเขียนนะ มารเปิ้นก็เขียนอี้ เปิ้นเอารอเรือสะกดนะครับ กุมมารนะครับ อันตี้สองแล้วครับ อันตี้สอง กุม ก๋ำมารนะ อันนี้ก๋ำยัง อันนี้มันกำนะแม่ กำนะแม่ อันก๋ำมันก็ต้องใส่ไม้จัตวานะครับ กำนะ ก๋ำมารนะครับ มารในภาษาล้านนา เปิ้นเอาภาษาไทยนะครับ เปิ้นก็ใจ๊รอเรือสะกดนะครับแม่ ก๋ำมารนะครับแม่ อันตั๋วตี้สามแล้วครับ ตั๋วตี้สาม เฮาฟังแล้วมันเปิ้นออกเสียงว่ากุมารนะครับ กุมารนะครับ กุมาร อันนี้กุยัง อันนี้มันกุนะครับ แม่ อันนี้มันกุนะครับ กุแล้วยัง กุใส่ไม้จัตวาป่ะเนี่ยนะครับ กุนะ กุ กุแล้วนะ มารนะครับ มารก็จะมารนี่หันก่อ อ่านได้เลยหันก่อ อ่านแบบตี้สามนี่อ่านว่าต๋าม เอาหลักภาษาไทยอ่านนะครับ กุมมาร ก๋ำมาร กุมารนะครับ แม่ อ่านอย่างอี้นะครับ แม่ อ่านภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ ต้องนึกเสียว่านะ กำหมู่นี้คือเอาอักษรไทยไปปรับเทียบเพื่อเป๋นอักษรล้านนาตังบนปู๊นนะ ตั๋วกะนะ ตั๋วมะนะครับ ตั๋วละนะครับ หันก่อ ต้องนึกเถิงว่าเนี่ยตั๋วหางนะนะครับ หันก่อ เนี่ย ต้องนึกเถิงอย่างอี้นะ ต้องเอาหลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ อ่านว่า กุ๋มมาร กั๋มมาร กุมารนะครับ ต้องอ่านว่าอย่างอี้นะครับ อันภาษาล้านนาเปิ้นเขียนได้หลายแบบนะครับ เปิ้นบ่มีปัญหาหยัง ก็ต้องอ่านไปต๋ามหลักภาษาล้านนานะ หันก่อ กุ๋มมาร กั๋มมาร กุมารนะครับ เปิ้นก็เขียนกั๋นได้อย่างอี้นะครับ เฮาก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ ไปศึกษานะครับ จ้วยอนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ ภาษาล้านนาของเฮามันจะสูญนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ